สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมและลาวพัฒนาจากแม่น้ำหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางหวยก็ต้องขอขอบคุณแม่น้ำหนึ่งที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามนะคะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ และเรามาเริ่มดูกันที่หวยฮานอยมัดรวมนะคะ งวดวันที่ 12 เดือน 11 2564 ฮานอยพิเศษปกติและ VIP นะคะ ให้วิ่งรูด 4 และ 9 ฟัน 4 เจาะ 2 ตัว 49 43 46 และเจาะ 3 ตัว 439 ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ลนะคะ 4499 สำหรับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมค่ะ และต่อมานะคะก็เป็นลาวพัฒนาค่ะ งวดวันที่ 2 เดือน 11 2564 นะคะ ให้วิ่งรูด 6 และ 2 ฟัน 6 เจาะ 2 ตัว 62 63 69 23 29 39 เจาะ 4 ตัว 6 2 3 9 ค่ะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ และอย่าลืมเลขเบิ้ล 22 และ 66 ค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวยกับช่องมินนี่พารวยของเราสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ